หนึ่งพี่
เฮ้ยโดนโดนกับดัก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 ตายละ
Op four has located a bomb.
ตายตาย ตาย ตายสองตายสอง ตาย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  ตายสวย
Op four, last operator standing.
วู้สวยครับผม
Op four eliminated. Mission successful.
เฮ้ยล่อนไซนี่โอเคอยู่ <laughs> สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ทุกท่านแม่วันนี้เรามากับคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าหาอะไรแปลกๆทำกันอีก <laughs> นะครับซึ่งปกติผมเชื่อว่าการเล่นเกมนี้นะครับในในสมัยปัจจุบันนะเกมนี้คือ Rainbow Six เนี่ยมันจะมีในส่วนของเอ่ออุปกรณ์ติดตั้งคือพวกกล้องพวก grip พวกเอ่อคือมันคือ scope พวกกล้องเอ่อพวก grip แล้วก็พวกอะไรนะเลเซอร์อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งในสมัยเนี้ยถ้าเป็นเทียบกับสมัยก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดจะใช้เนี่ยเราจะต้องซื้อนะครับคือบางคนอาจจะไม่ทราบนะคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะซื้อเราจะใช้เอ่อผู้อุปกรณ์อะไรเนี่ยอย่างกล้องเนี้ยต้องซื้อนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาปลดได้เลยนะต้องซื้อนะครับแต่ผมก็จำราคาไม่ค่อยได้ละนานละนะฮะแต่ว่า ในสมัยก่อนที่เราเริ่มเล่นเกมนี้มานะครับคุณเข้าเกมมาปั๊บ สิ่งที่คุณต้องเล่นเลยนั่นก็คือ ไม่มี scope ครับผม วันนี้วันนี้มันนึกถึงวันวานวันวานแบบที่แท้ true ไม่มี scope วันนี้จะเล่นแบบไม่ใส่ scope ครับเอาแบบเล็งแบบ iron sight กันไปเลยมาดูกันว่ามันจะพินาศขนาดไหนนะครับ <laughs> โอ้ยจะ <laughs> มันจะมันจะพินาศขนาดไหนวะเนี่ยไอ้ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนในแต่ละตัวที่จะเล่นแล้วกันในเกมก็คืออยากเล่นตัวไหนก็เล่นแต่ว่าไม่ใส่ scope แค่นั้นเองนะฮะ ไปลุยดีกว่า เล่น Rook แล้วกันไอ้ยี่ตัวแรกมันเป็น Rook ครับผมสคง scope ใครเขาใส่กัน เออ เรามาแบบไม่มี scope เลยมาแบบ ปืนเปล่าๆอ่ะ
Secure the bombs.
มาเฮ้ยเท่จัดจัด โอ้ โหเล็งยากจังวะ มันต้องเล็งที่จุดสีเขียวใช่ไหม อ่ะโอเคใช่ครับ <laughs> เพื่อน โอ้โอ้โหโอ้โหมีตัวมา เอ้ยเอาดิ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 เออเอาดิเออเอาดิ อยากไม่ no scope อะ no scope feel ไม่มี scope อาจ
We need to locate a bomb.
ง่ายก็ได้ต้องลองดูครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้ละไม่ได้เล่นแบบถอด scope มานานละว่าเกมนี้คงไม่มีใครเล่นถอด scope หรอกมั้งมนุษย์ปกติอะไม่มีหรอกมั้ง
คือปกติเขาใส่กัน
เออก็ใส่ทุกคนเนี่ยอย่าง Bandit อะอย่าง Bandit เป็นตัวละครที่ยังถอดเล่นได้ไง แต่ตัวอื่นไม่ไม่น่ามีใคร ผิดปกติแบบผมหรอกครับ
ไม่ได้เหมือน เดิม
You must locate and defuse a bomb.
อ๋อใช่ผมถอดเฉพาะ ยิงบอท เฮ้ย เอ เค เอ เค เฮ้ย เอ เค โอเคอยู่เล็งแบบเล็งแบบไอ้นี่เลยโอเคเลยโอเคโอเค โอ้ my god
ไทยบ้าง Master bedroom.
ตายตายโอ้โหกูเล็งกูเล็งเลยหัวด้วยเนี่ย <laughs> เล็งเลยหัวด้วยเมื่อกี้
โอ้ไอเคไม่ใส่ไอ้ ลำกล้อง รู้สึกเบสิกสุดๆเลย
โอ้ my god ตายตายตาย
Op four last operator standing.
เฮ้ย ของจริงอยู่
Bomb has been located.
แฟนครับแฟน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 
Bomb diffusion initiated. Protect the defuser.
สวยเฮ้ยสุด ยอดเฮ้ยผมว่า
Op four neutralized.
เอ เค โอเคอยู่นะ
Mission successful.
เฮ้ยแบ็คไอด้วย
อยู่แถวเขาไอเนี่ย
เอออันนี้อันนี้อันนี้ scope โอเคอยู่น่าคุยอยู่แต่ก็โอ้โห
เขา เขาสมัครเขาไอนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตายว่ะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวดิดิเอออ้าวอ้าวโดนหัวเฉยมีอีกเหรอไปเพื่อนลุยเลย เออไปเลยเพื่อนลุย
เข้าเวลาแล้วจะเป็นรหัสลับ
Must recover the defuser.
อ๋อ
ถ้ารับเข้าจริงรู้แล้ว
ตายอ้าวตะ
Op four eliminated.
อะไรวะ
Friendly mission successful.
<laughs> อะไรวะเนี่ย วู้สุดยอดอภิมหาการ อืด
เนี่ยผมเพิ่งเห็นหน้าพี่
<laughs> เฮ้ย
หยิบปลั๊กไป
โชว์นี่ เฮ้ยเท่งอไม่ใส่ตะโขบด้วย งอเฮ้ยดูดีเพราะใส่ตะโขบแล้วดูเท่ คอนเทนต์
<laughs> นิวคอนเทนต์
โคตรเท่
หนึ่งพี่
เฮ้ยโดนโดนกับดัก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 ตายละ
Op four has located the bomb.
ตายตาย ตาย ตายสองตายสอง ตาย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  ตายสวย
Op four, last operator standing.
เจอได้
อีกตัวหนึ่ง สุดยอดว่ะเฮ้ย ข้างบนเหรอแบ็คเบียด
อยู่ข้างบนพี่เจ็บมาก เหลือครึ่งหลอด
แบ็คเบียดเลยสภาพนี้
เอ้ยแต่ปืนนี้ล่าก็
เฮ้ยพี่ว่าพี่ว่ากระบอกนี้ iron sight ดีมาก
ลงลงมาได้มาแล้วพี่แบ็คเวส
อ๋อ my god
ขนาดมีระเบิดอีกแล้วได้เลย ห้องมันนู่นละ
วู
เฮ้ย
Op four eliminated.
้สวยครับผม
Mission successful.
Iron sight นี่โอเคอยู่ <laughs> ตาย
สวยพี่ ตอบ ไม่นะ
อ้าว
Reloading!
เข้าหัวได้ไงวะ
เอ้า what เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ปาระเบิดเทซะด้วย ซ้ายก็มีขวาก็มีนะ ตาย
ผมเล่นโดนอ่ะ
One op four remaining.
ตายตายโอ้ย
You have located a bomb.
ดูโดนอะไรไม่รู้กดยิงมาก่อน
ผมโทรแล้วกันพี่
ตายโหพอดีเป๊ะเลยโทรปุ๊บอยู่ข้างหน้าปั๊บ แท็กเซิลตาย
พี่ฟิวดอบ
Enemy is about to scan the area.
เจอกูแล้วล่ะ
พี่โดนตรงไหนปิงให้หน่อย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตายแล้วพี่
สวย ดาวดาวตัวหนึ่งดาวหนึ่งสวย
Op four located.
เรียกใครยิงกระดับผมวะ
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
ไม่มีนะระวังนะ
ตายตายไปแล้วตัวตัวเลยกับตาย
โดนโดนดาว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 
ไอรอนไซ
ดาวอยู่เนี่ยตัวหนึ่งมีตัวมีตัวทนายเล็งอยู่ระวังด้วยสวย
ล้มตัวนึง
แตกหมดแล้วพี่
ก็ได้ข่าวว่าแฮกเกอร์ขโมย
ตัวแล้ว
ตายตายตาย
ได้ได้ได้
อันนั้นอยู่ตรงข้างบนยิงใช่ไหมน่ะ
สายก็
ตาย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 อะไรไม่รู้กูยิงมาก่อน
กระจกไม่ลาดเลย
หมดแล้วไม่มีแล้วครับ
อันนี้อยู่ไหนวะ
อย่าลุกนะพี่ก้อง
ตาย
อยู่เซิร์ฟเวอร์ป่ะวะ
ตายตาย
อยู่ประมาณมุมนั้น เฮ้ยพี่มีคนมีคนมาหลอย
ตาย
มีตัวอีกตัวมีตัวมีตัวมีตัว
The defuser has been recovered.
ตาย Reload เออ
Container has been located.
เฮ้ย เอ เค อย่างที่ อารุนี่นะสุดอารุนี่สุดสุดแล้ว
คือโซเฟียก็ไม่
เอ่อจะรัดจากดีกว่า จะรัดจากกาลาดไปแล้วกันนะ
เฮ้ยโคตรเท่เลย เอ เค เนี่ย เอ เค เท่สุดแล้วจริง
ลืมอัด โอเคมาแล้ว
เอาหมดไปแล้วมี
ตกใจ
เอ้ยมีเจเกอร์นะตัวนึงคือเจเกอร์นะ
Hostile activity. Neutralize the threat.
ไม่ได้เหลือมา
เฮ้ย มันอยู่ในไส้ เจเกอร์
ตายเข้ามาแล้ว ตายตาย
Secure the biohazard container.
ได้สวยพี่ก้องปาดได้สวยตัวท้ายอยู่ ข้างนอกไซ
Op four last stop standing.
สวย
ไอ้ยา
Op four
บอกแล้ว
ว้า
eliminated.
พี่
Friendly mission successful.
ผมอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยพี่
โคตรเทพ อภิมหา เอ เค e-sport
หน้าไซหน่อย เฮ้ย สโมกอ่ะ
อยู่ตรงไหน
They've ceased attempting to secure the container.
เข้ามาแล้ว ตายตายตัวหนึ่ง
เข้าไซ
Biohazard container securing pause.
ประตูประตูออกไปแล้วประตูออกไปแล้วประตูออกไปแล้ว
โดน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 อยู่โดนอยู่
ไม่รู้ว่าลงข้างบนแต่ไม่นึกว่ามันจะมาถึงสะพานด้วยลืม
เออ
สะพาน
ยังไม่ได้
ไม่มีแล้วนะไม่มีตัวไหนเสนอเสนอหน้าแล้วนะ
ไม่ฟิวหน่อยเหรอ
One op four remaining.
ตาย
โดดเลย
นอนจึงอยู่ไหนวะไอ้โง่
โดดเลยโดดเลย
Secure the
เข้ามา
อยู่
container.
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ในไซส์ ห้องไหนขวามือพี่ก้องซ้ายมืออยู่ไหนฮะข้างในห้อง
Hostile activity.
โอ้ย ไม่ตายเหรอ
Stop securing the container. Hostile activity.
โอ้นัดนัดเดียวตายเลยนัดเดียวตายเลยสวย
Securing the container once the threat is neutralized.
นัดเดียวตายเลย
เขา
ตาย
Op four
อยากโชว์เขา
จริงๆ
eliminated.
อยากโชว์
โอ้
อยากพี่อยู่ไหนอะ
เอ้าเฮ้ยนอนอยู่นอนอยู่เงียบฮัลโหล
เอ้า
ใครเขาลั่นหัวกันเองวะน่ะ
เขาตายกันหมดเลยอะไรครับเนี่ย
<laughs> นัวโคตรนัวเลยศพ
โดนหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวดูกล้องให้ฮะ
Scan incoming, starting the clock.
เมาส์ใหม่ยังไม่ชิน
You have been spotted by hostiles.
ตาย
Fall back.
กล้องห้องน้ำตรงทางห้องน้ำอ่ะ
อ่ะฮะ
One op four
สวย
ตายแล้ว
remaining.
ตาย
เรียบร้อยโดนโดนแดกไปแล้วมันไม่ยังไม่มียังไม่ยิงดูกล้องอยู่
เอ้ามีเหรอโดนเฉยเลย
ห้องน้ำห้องน้ำ
Enemy drone moving into scan. Starting timer. Your location has been compromised.
สวย
แม่
Op four eliminated.
เมื่อกี้คือยิงเล่นๆเนี่ยปั๊บเอ้าโดนดังแฉกอะไรวะ
ไปไหนไม่ได้เลย
ยาวบอย
ตาย
โทษทีผมโดนแฟด
ยาวบอย
ตาย
One op four remaining.
ยาวบอย
สวย
Op four eliminated.
โอ้ยไม่ทำ เหี้ยอะไรเลย
Mission success.
very good
เว้ยอะไรกูดพี่ก้องดูดิ
เออ
แม่งติดรถหมดเลย
สุดยอด
โทษที
Device in position.
เอ้าอยู่ใน อ๋อไม่เออ ห้องเป็นเอห้องแทงสนุกเขาเรียกอะไรวะ สนุกเกอร์ this is
รูมเกม
ตาย
เกมรูมหลังบาร์ตัวหนึ่ง
ตาย โอ้เกือบตายกับไอ้ตัวนั้นดาวในห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กดาวไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเด้ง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  โดนเด้งอยู่ทาง L ไปแล้วไป โยน
ตายสวย
One op four remaining.
ตัวท้ายเลือดนัดเดียวตายเลยตัวท้ายนัดเดียวตายเลย
นอกเอานอกอยู่นอกอยู่นอกเออ
เด้งเด้งอ่ะ
เออ
เอ้า
Op four
เอ้า
โดนอะไรอ่ะ
eliminated. Friendly mission
โดนอะไรอ่ะ
อ้าว
successful.
อ๋อพี่ก้องมันกระเด็นโดนกระแพงแล้วมันก็ตาย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง เนี่ยมันโดน ไอ้ ไปเจาะนู่นดิแต่ตรงนี้มันไม่มีที่วง ยิงทะลุได้ยิงทะลุได้อันนี้ยิงทะลุได้ระวัง
ตายตายโหยิงมันแม็กเลยกู
เออเออ ระวัง แดงก่อนเลยใครมาบังกู ไอ้ชิว
ตายโอ้ยพี่น้องครับ
ต้องระวังระวังหัวเด้อ อะไรเบลวิ่งตบวิ่งตบวิ่งตบแล้วฮิตไฟใส่มัน
One friendly operator remaining.
ตาย
มึงจะถึกไปไหนพ่อคุณ
ตีไฟใส่มัน อย่าใกล้มากพี่เดี๋ยวมันเห็นปืนก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นผมผมดูกล้องอยู่ <laughs> ตัวสั่นอะ
มันมาแล้วพี่
มาแล้วเว้ย
มันคลืบคลานเข้ามา มาใกล้ๆแล้ว
อยากไม่โผล่ในกล้องเลยพี่ <laughs> ค่อยๆอะไร
เอ้ยอย่าไปหันไปมาก ดูอีแต่ด้วย เดี๋ยวเมื่ออีแต่มันมา เอ้ยมันมาแล้วมามาฮอเวฮอเว ใกล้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 
ซ้าย ซ้าย
เฮ้อ
Hostiles eliminated.
นี่ ตบแม่งลงไปนะ
มีตัวอยู่บันไดโอ้โอ้โห sniper โอ้เรื่องเรือสาม
เฮ้ยพี่ก้องจะสังหารแล้ว
เอ้ยไม่กล้องเลยเหลือแค่นั้นวะน่ะ
snipe ยิงขา
You are being followed.
กล้องเหลืออะไรอ่ะ
ตายสิมึงตามกูเหรอไปแล้วไม่เจอกันแล้ว
กล้อง มีไหม พี่ก้องเมื่อกี้เห็นลูกกระทาไหมน่ะ
You located a bomb.
เอ้า
ไอตัวแรกแล้ว
เอ้า ตาย ตาย
Four last operator standing.
มันจะมาสุดท้ายข้างบนแมนแต่แมนแต่
มาแพ้เลยมาแพ้เลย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 ไปเลยไปเลยไปเลยแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
กล้องมีอยู่
อ่ะเห็นไหม
Down to one friendly.
พี่ก้องพี่ก้องอยู่อยู่กูวางใจ
เออ
กูบอกแล้วพี่ก้องอยู่อยู่กูวางใจอยู่แล้ว
Op four eliminated. Friendly mission successful.
ปึ๊บ
ไปพี่ศัตรูตายแล้วข้างหน้าพี่ตายแล้ว
มีอีกตัวไหมหรอ
ห้องครัวมีห้องครัวมีห้องครัวมีตัวหนึ่งเจ๊ก็
คิวเมื่อกี้กูเห็นนะว่ามึงยิงเพื่อน
ว่าเออ
เฮ้ยไม่โดนเหรอเนี่ย
โอ้ my god
กล้องไม่รู้ที่ตายยังอ่ะ
เออ
เฮ้ยได้เฉยเลย
เออ โอ้ my god
อะไรวะนี่
ถามถาม
เด็กคิว โอ้กูคือรำคาญละโมหาย
สวยสวย last shot ด้วยสวยจัง
ข้าง
พี่เห็นพอดีเฮ้ยมีตัว
Enemy drone dropping for scan.
เปิดทางยาวแล้วนะพี่นะ
ประตูหน้าหน้าห้องหน้าห้องเก็บของ
ขวา
ว้า
ปัดหนึ่งสอง
น้อยใจพี่ก้องรัก
เออ
One op four remaining.
เอออ้าว
เฮ้ย
Op four eliminated.
โจ
ได้เฉย
ได้เฉย
Successful.
ก้องผม
โคตรสุด
ผมน้อยใจพี่พี่ลาก่อน
เออ เอ หมดพอดีเป๊ะ
ผมน้อยใจพี่เลยพี่ก้อง
เฮ้ย
ตาย
สวย
One op four
ตาย
สวยอุ้ยสวย
remaining.
เอ้ยตาย
โอ้ยได้เย้
Op four eliminated.
แรกว่ะไอ้เหี้ยโคตร เท่เลย
Friendly mission successful.
สุดยอด
นี่โคตรไฮไลท์เลยเนี่ย
อ้าว อ๋อตายคู่
พี่ได้อะไร
ตายคู่ตายคู่แรกแรกแรก
เออแต่พูดเลย
แม่เท่เลย
ได้อะไรเลย
โอ้ยไปพวกเราไปย้าย
เยี่ยม ลุ้นจัดจัดไม่ใส่สโคปนี่มันเป็นอะไรที่ยากจริงๆนะครับ
สลาย สลายตี้พวกเราสลาย
เออ
ถ้า ถ้า
very good
คลิปไฮไลท์
ใครถ้า ถ้าใครบอกว่าพี่ก้อง
คลิปไฮไลท์ก่อนนอน
ตายแบบเท่ๆเรียกว่าแลกกันนัดสุดท้าย
ถ้าใครบอกว่า ถ้าใครบอกว่าพี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องเล่นเล่นทำไมไม่โหดมึงมาเล่นอีกไหม
<sighs> เล่นยากจัดๆ
กูบอกเลย